สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ลงปลาครับพี่น้องเพิ่นลงปลามื้อนี้ จากทั่วสารทิศแล้วครับเพิ่นมาลงอบ มาหาปลาเบิ่งที่แล้วครับ รถเต็มปานบุญใหญ่รถ เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะครับ ว่าเป็นจังได หลายเลยครับรถเต็ม ซำบุญใหญ่ครับอ้อมหนองเลย ของกุดประมงของชาวพี่น้องชาวบ้านสามขาหมู่ที่ 1เนาะครับ เดี๋ยวไปตอนนี้กันเลยเนาะครับ เบิ่งรถครับคุณ รถหลายปานบุญใหญ่ โอ้ รถ ปานบุญใหญ่รถ <laughs> นี่ครับ พี่น้องหาปลาผลเต็มหนองเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้ ตำบุญใหญ่ครับเนี่ย พ่อใหญ่เบิ่งหยังล่ะพ่อใหญ่
วันเดียวไปเบิ่งที่ไหน
ได้ไปผู้ใดได้
เตี้ยเฮานั่นน่ะมันใส่ถุงไปแล้ว
ปลาหยังได้ปลาหยัง
ไปเบิ่งที่ละไปเบิ่งไง อันเด้อ
มันจะมีปลาวะ
โอ้ยหลาย
ไปผู้ใดได้ปลา ฮะ ปลาใหญ่บ่15 โล ปลา เด็ดมันเป็นปลาหยัง บึกนะ โอ้ปลาคำไม่พามีปลาเนี่ยมันอยู่ไปทางไหนแน่เนาะ ได้แน่บ่ล่ะครับ ไม่ได้มีปลา บ่คือเลย อยู่ทางไหนครับเนี่ยโอ้ คนหลายกว่าปลาบ่คือจังไดวะ
ปลาบ่ค่อยมี
ปลาบ่ค่อยมีเลย ปลาแม่ อยู่ข้างฝั่งบ่
คนหลายกว่าปลา
ปลาใหญ่ก็มีเนาะ เบิ่งสิได้เพิ่นสิได้บ่ครับเนี่ยกำลังเอาขึ้นอยู่ ได้แน่ไป อ๋อครับครับ มันหมานมันหมาน ได้บ่ครับได้บ่
แม่เรียนได้คุณ
เออ ได้อีกตัวไป
ฟังคุณฟังทั้งคุณ
เด้อ โอ้ ครับครับ
เดี๋ยวโทรบอกมันกัน
ได้บ่ล่ะพ่อ ได้ปลาตัวไป
บ่ผมยังไม่ได้ลง
ถึงมาบ่ ครับครับ
เอามือนี่ละ เอามือก็ได้
มาเบิ่งพี่น้องคนใดปลาวะ ใส่แต่ปลาไงใส่ปลาไง ผู้ใดได้ นี่น่ะ ยางออมน้องมาตะพอได้ครับนี่
เพิ่นลามไว้แม่เพิ่นลามไว้
ลามไป
แค่ไผแค่มันผลปลา อยู่หันกับตัวนึงจ้ะ
หันก็มีบ่
แก่นั่นกับตัวนึงเพิ่นลามไว้หัน
บ่เห็น นี่เราผู้คนใดเอาทั้งคนใดล่ะพุ่นโอ้พุ่นปังปังอยู่พุ่น
เฮ้อีกแล้วคุณเฮ้อีกแล้วเฮ้อีกแล้ว
ขาดแหหรอ
เฮ้อีกแล้ว
เรียกว่าแหรัดตัวกันขาดหรอ
แหบ่
ขาดหรอ
โอ้ได้แล้วครับทั้งพุ่น
เฮ้
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
ปลาใหญ่พูดพูด
ขาดแล้วว่านเสียสวนกันอยู่ <laughs> ขาด
โอ้ปรากฏครับ ปรากฏว่า ได้บ่คุณท่านผู้ชม ฮะ มันบ่ <laughs> ใช้ปลา ว่ามันหาปลาน้ำเพิ่นนู่นแม่นบ่นั่น
ไปว่าท่านเห็น
หาไถไอ้ไถหน้ามันไปพักกันไปจอดไปยังรถไถ
จอดตัวนั้นจังบ่มันจังบ่ห่าง
หมานี่หรอกตา ตามึงยืนอยู่นี่ละ มันมาขึ้นจะคายอยู่นี่
โอ้แหเขาลงปลาบึกเลย
มีผู้ใดเพิ่นใดไปเดินแถวนี้
ไหนก่อน
แถวนี้มีเพิ่นใดไป
ได้อยู่
ปลาใหญ่บ่
เนี่ยมันจะปืนทำตะกา
เออมันคือวานออก ฮะมันคือวานออก
ขึ้นอยู่นี่เราต้องมีผู้ใด
มันไปทั้งคุณเหรอวะ มันไปทั้งคุณเหรอวะ
ขึ้นอยู่นี่ว่างาน
ปลาหยัง
ไม่นี่ ปลาพวกนั้นละปลาบึกอะไรอย่างนั้นละ
ปลาหน่อยคือว่ามีเลยฮะ
นี่ตอนนี้แล้วจัง
แหวันนี้เป็นแหห่าง
บ่
นี่ตอนนี้เราเห็นถึงสโลกนี่สาร
เฮ้ย
ไอ้นี่สิพวก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้โอ้มันตัดห่าง
ห่างไว้เนาะ
ห่างไว้เลย เอาคุณพ่อคือบ่ลงน้ำเพิ่นนี่
แล้วพ่อแล้ว
ฮะ ว่านแหบ่ออกว่ะ
ผู้คนแล้วเสียดาย มันอยากอายแล้วตา
ไปได้คุณพ่อ แต่ว่าปลา ยืนเบิ่งก็บ่ได้เลย โอ้
ได้ตะพู ลงทุนตะพูได้ตัวใหญ่ละ
แม่นบ่
ฮะ
ไหนว่าปลายืนบ้าง
แปดแสน
ผมยังไง แต่ท่านผู้ชมเลย
อย่างว่าถ้ากี่บาทเขาหามคุณที่พูดมา
เนี่ยโอ้ยบ่พออีกเดียวเนาะยังว่าข่อยบ่พออีกเดียวกันอยู่เลย
เขาหามสองคนลงน้ำอยู่
คุณน่ะ จะเป็นปลาอย่างไร
ขึ้นรถเราปลาบึกเนี่ย
ปลาบึกว่ะ
คือถ้าคุณเรื่องสองสามเสียเราเนี่ย
ตัวนึงพออยู่
ใหญ่ดีว่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่10 โลแล้วว่าสำหรับผู้คน
เรื่องตัวนี้
เออ ไหน ปลาอย่างปลาสวายปลาอย่าง
ปลาบึก
ปลาบึกบ่ โอ้พี่น้องเห็นทหารครับเห็นทหารครับเนี่ย สามารถจะโลกเลยนะ ท่านผู้ชมได้พ่อปลา เออ ปลาตัวแพงเนี่ย ไปแต่มาไปกินสั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้แน่มาสันว่า แต่มา แต่มาลงไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินแน่มาสัน เฮ้ยได้พ่อปลา
ขายน้ำเขา
ขายน้ำบ่ โอ้ ทางปลาแต่ขายน้ำมั้งเลยล่ะ ฮะ โอ้ยบ่หวมแล้ว ไหนว่าปลาฮะ ได้อยู่ นี่เด็กตัวพูดอยู่เลย ที่ผมก็ได้ตัว10 โลไปแล้วฮะ นี่คือนะ
10 โล
ฟังผมก็ได้ นี่แต่ปลาไง
โอ้นี่
ใช่
นี่วะอยู่วะ
บ่อยู่ซ้ำ
บ่อยู่ บ่อยู่วะ
เป็นหลากมั้งฉันบ่อยู่บ่วะ
ลงเอาวะ
บ้า
อีหลีลงเอาไหม ว่าตำแหอยู่ไหม วะ ลงเอาวะ
มันเห่ามามันเนาะ
วันตำแหอยู่บ่ลงเอาเลย โอ้ใหญ่เหลือบ่หัน
เห่ามาประกับมากับแพ้ได้ไหม